เป็นไงบ้างคะ
เขาน่าจะเสียชีวิตมาก่อนที่คนร้ายจะลากเขามาจุดที่พวกคุณพบศพ ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ ผลเอ็กซเรย์พบว่ามีกระดูกหักหลายจุด
น่าจะโดนรัดคอด้วยใช่ไหมคะ
ถูกฆ่าด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ ฆาตกรคงจะแค้นเขามากเลยนะครับ
เรื่องนี้ ผมคงยังตอบไม่ได้
แต่ฉันคิดว่า พี่หมอน่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถตอบเรื่องนี้ได้นะคะ พี่หมอผ่านประสบการณ์มาตั้งเยอะ แล้วก็ผ่านคดียากๆมาตั้งเยอะอ่ะ พี่หมอทำได้อยู่แล้วค่ะ
ไอก็ชมพี่เกินไป
แล้วไม่มี DNA หรือว่าหลักฐานที่สามารถจับตัวฆาตกรได้เลยเหรอคะ
ฆาตกรฉลาดมาก ไม่ทิ้งหลักฐานอะไรไว้เลย
แต่ถึงจะฉลาดแค่ไหนอ่ะ ก็เป็นได้แค่ฆาตกรสารเลวคนหนึ่ง ว่าไหมคะพี่หมอ
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ เราต้องหาหลักฐานเพื่อจับตัวฆาตกรให้ได้ค่ะ
นี่คุณ เป็นอะไร
ทำไมเหรอ
คุณคิดว่าหมอก้องคือปฐมกาลเหรอ
ใช่
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
โดยสัญชาตญาณอะ ทำไมอะ ฉันคิดผิดเหรอ
มันจะผิดหรือไม่ผิดอ่ะ คุณก็ไม่ควรไปพูดกับเขาแบบนั้น
ฉันว่าตอนนี้เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าฉันรู้ว่าเขาคือใคร
คุณรู้ไหมว่าทำแบบเนี้ย มันอันตรายมากนะ
อย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้ฉันรู้ว่าคนที่ฉันตามหาตลอดมันคือใคร
แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาต่อ
ฉันจะทำให้เขารู้ว่าฉันไม่กลัวเขา และฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้าเขาแล้ว
เริ่มสนุกแล้วสินะ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย